ครับโดยภาพรวมของปีนี้นะฮะจริงๆแล้วก็ถ้าเปรียบเทียบกับทุกๆปีเนี่ยคล้ายคลึงกันก็คือมีความหลากหลายของตัวงานที่กรรมการในชุดก่อนนะฮะได้พิจารณาเพราะว่าอันเนี้ยสำหรับผมคิดว่าเป็นส่วนที่ดีที่ทำให้เรามีทางเลือกในแนวทางของงานที่ค่อนข้างที่จะไม่ได้พูดเฉพาะไปในทิศทางใดทิศทางหนึ่งนะครับแล้วก็ในปีนี้สำหรับผลงานในสาขาภาพถ่ายที่ได้รับรางวัลยอดเยี่ยมนะครับได้แก่ผลงานในความคิดที่ล่องลอยคือผลงานเนี่ยชิ้นไม่ใหญ่นะครับแต่ในความที่ชิ้นไม่ใหญ่แต่เอาอยู่นะฮะเราคิดว่าอันเนี้ยไม่จำเป็นที่จะต้องใช้ขนาดเข้ามาข่มเนี่ยแต่ว่าในรายละเอียด ของงานเนี่ย มีภาวะของความเป็นกวีค่อนข้างสูงนะครับในลักษณะของการถ่ายทอดอารมณ์ของตัวงานพูดง่ายๆว่าเป็นภาษาที่สามารถอ่านได้ด้วยเราไม่ต้อง ตีความมากนะฮะในตัวงานเองเนี่ยมีการเล่าเรื่องด้วยโทนสีตำแหน่งแห่งที่ของ Object หรือว่าตำแหน่งแห่งที่ของ Landscape ที่ปรากฏนะครับหรือในลักษณะของ interior ต่างๆเหล่านี้เนี่ยจะว่าไปแล้วในแต่ละชิ้นของผลงานเนี่ยก็มีลักษณะโดดเด่นสามารถที่จะอยู่เดี่ยวๆเนี่ยก็เป็นงานที่สมบูรณ์ ได้นะครับ